ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ สอง ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ สองพัน บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สอง ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สอง รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง และ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะมาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวีเริ่มข่าวแรกกันที่จังหวัดเพชรบุรีจัดพิธีถวายภัตตาหารเพลที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในวันที่สามของการสอบบาลีสนามหลวง นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนภูมิภาคในวันที่สามโดยมีพระพิพิธพัชโรดมรองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีสงฆ์และนายอำเภอท่ายางหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีณวัดหนองจอกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี สำหรับการจัดการทดสอบบาลีสนามหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้กำหนดจัดระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีสนามสอบทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่ง แยกเป็นส่วนกลางกรุงเทพมหานครจำนวน สิบเก้า แห่ง และส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัด ยกเว้นจังหวัดพังงา จังหวัดระนอง จังหวัดสตูล จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาส จำนวน แปดสิบสาม แห่ง ซึ่งการมอบสิ่งของพระราชทานโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้ถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนามหลวงในส่วนภูมิภาค สนามสอบแห่งละ ยี่สิบห้า ชุด และให้จัดตั้งครัวจิตอาสาพระราชทานณบริเวณภายในวัดที่เป็นสนามสอบทุกแห่งด้วย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเพื่อเร่งติดตามแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องเขตป่าไม้ถาวรที่จะยกเลิกตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตำบลท่าตะเคาะ อำเภอหนองยะป้อง จังหวัดเพชรบุรี ประชุมหารือเรื่องเขตป่าไม้ถาวรที่จะยกเลิกตามมติคณะรัฐมนตรี โดยมีนายสุชาติอุตสาหะ นายสาธิตอุยตระกูล นายกิจแก้วอยู่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่และประชาชนให้การต้อนรับ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตะเคาะ อำเภอหนองยะป้อง จังหวัดเพชรบุรี ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อติดตามเร่งรัดแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ในเรื่องที่มีการร้องขอเปลี่ยนแปลงมติคณะรัฐมนตรี บริเวณตำบลท่าตะเคอ อำเภอหนองยะป้อง จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ไร่ จากการตรวจสอบพบว่าซ้อนทับกับพื้นที่ป่าไม้ถาวรจำนวน สาม ป่า คือป่าที่จะดำเนินการหมายเลข แปดสิบหก ป่ายางหักเขาปุ้ม และป่ายางลำห้วยแม่ประจัน กรมพัฒนาที่ดินจึงนำพื้นที่ที่ชาวบ้านร้องดังกล่าวมาตรวจสอบกับข้อมูลการจำแนกประเภทที่ดิน และพื้นที่หน่วยงานอื่นๆ ผลปรากฏว่าซ้อนทับกับป่าสงวนแห่งชาติเนื้อที่ประมาณ ห้าพันสามร้อย ไร่ ซ้อนทับกับพื้นที่ที่กันออกจากป่าไม้ให้เป็นที่จัดสรรเพื่อการเกษตรกรรมหรือเพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่น เนื้อที่ประมาณ สามร้อยสี่ ไร่ซ้อนทับกับพื้นที่ที่รักษาไว้เป็นป่าไม้ถาวรตามเดิม มอบกรมป่าไม้รับไปดำเนินการ เนื้อที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก ไร่ คงเหลือพื้นที่ป่าไม้ถาวรที่สามารถดำเนินการขอเปลี่ยนแปลงมติคณะรัฐมนตรีได้ เนื้อที่ประมาณ ห้าร้อยสิบ ไร่ ต่อมาได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาที่ดินจังหวัดเพชรบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมโครงการชลประทานเพชรบุรี ที่ประชุมมีมติรับเรื่องที่ชาวบ้านร้องดังกล่าวไว้พิจารณา และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบพื้นที่เข้าไปทำงานในพื้นที่ และพื้นที่บริเวณโรงเรียนสถานศึกษานานาชาติ ร้องขอให้มีการพิจารณาดำเนินการเพิกถอนเขตป่าไม้ถาวรตามมติคณะรัฐมนตรี ป่าที่จะดำเนินการหมายเลข แปดสิบหก จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าพื้นที่ดังกล่าวส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ป่าไม้ถาวร ป่าที่จะดำเนินการหมายเลข แปดสิบหก เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ พื้นที่ป่าไม้ถาวรบริเวณนี้อยู่ในพื้นที่ป่าไม้ถาวรที่ยังไม่ได้สำรวจจำแนกประเภทที่ดิน หกจุดสาม ล้านไร่ พื้นที่ส่วนที่กันออกจากป่าไม้ป่าที่จะดำเนินการหมายเลข แปดสิบหก ให้เป็นพื้นที่จัดสรรเพื่อการเกษตรกรรมหรือเพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่น ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื้อที่ประมาณ สิบสอง ไร่ ทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัสสั่งการว่าหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนจะต้องมีการประชุมผลการตรวจสอบของคณะทำงานตรวจสอบพื้นที่ของคณะอนุกรรมการจำแนกประเภทที่ดินประจำจังหวัด เพื่อเร่งส่งให้คณะกรรมการพัฒนาที่ดินพิจารณา เพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรี พร้อมทั้งรับฟังปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรีรับมือแก้ไขปัญหาราคาปลากระพงและสับปะรดตกต่ำ ผลผลิตล้นตลาดซึ่งเป็นผลพวงมาจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นางวันเพ็ญ มังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการร่วมประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกร อันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดเผยถึงปัญหาการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำที่เป็นผลพวงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คู่ค้าที่รับซื้อไม่สามารถส่งออกได้จนปลาที่เลี้ยงโตขึ้นทุกวันใหญ่เกินความต้องการส่งผลให้ปลากระพงขาวราคาตกต่ำซึ่งการแก้ปัญหาในช่วงแรกแม้จะเปิดจุดจำหน่ายขายปีกปลากระพงที่บริเวณตลาดนัดแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเนื่องจากปลามีขนาดใหญ่เกินไปขนาด สี่ กิโลกรัมต่อตัวทำให้ราคาค่อนข้างสูงเพราะขายที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทหรือตัวละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทโดยได้ดำเนินการส่งข้อมูลของเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงที่ได้รับผลกระทบซึ่งสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ได้หาแนวทางการช่วยเหลือทั้งการกำหนดราคาเป้าหมายในการรับซื้อตามโครงการการเชื่อมโยงการระบายจำหน่ายปลากระพงสามารถระบายปลากระพงส่วนเกินและมีช่องทางการจำหน่ายมีรายได้เพิ่มขึ้นประสานการซื้อขายระหว่างผู้รับซื้อกับเกษตรกรผู้เลี้ยงในพื้นที่พร้อมทั้งต้องให้เกษตรกรรับรองผลผลิตของตนเองด้วยให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดและหากมีการสนับสนุนค่าชดเชยส่วนต่างนั้นในอัตราราคาไม่เกินกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทนอกจากนั้นยังห่วงปัญหาสับปะรดที่คาดการณ์ว่าจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดพร้อมกันจำนวนมากจึงให้แก้ไขปัญหาราคาสับปะรดตกต่ำด้วยการจัดหาคู่ค้าผู้รับซื้อผลผลิตส่วนเกินโดยนำผู้แทนเกษตรกรพบปะเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการโรงงานและกระตุ้นเชิญชวนการบริโภคสับปะรดพื้นถิ่นสายพันธุ์สับปะรดดอนขุนห้วยสับปะรดสายพันธุ์เพชรบุรีและสับปะรดฉีกตา
บันทึกในอดีต วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เซอร์อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง เสียชีวิตในวันนี้โดยวัย เจ็ดสิบสาม ปี เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผู้ค้นพบยาปฏิชีวนะ เพนิซิลลิน ขึ้นโดยบังเอิญในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งส่งผลเป็นวงกว้างต่อการใช้ยาในการรักษาโรคหลายชนิด
ปิดท้ายข่าวกันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ พร้อมพัฒนาคนผลิตสินค้า ยึดภูมิปัญญาที่สืบทอดหวังยกระดับให้เป็นผู้ประกอบการโอท็อประดับจังหวัด
นางสาวเอกรัตน์นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายธรรมนูญ ไขว้พันธ์ พัฒนาการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนากลุ่มอาชีพ ตามแนวทางสัมมาชีพชุมชน ยกระดับเป็นผู้ประกอบการโอท็อประดับจังหวัด ณ ห้องนพรัตน์ โรงแรมรอยัลไดมอนด์ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี นางสาวเอกรัตน์นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดเผยว่า ท่ามกลางการเผชิญของโรคโควิด สิบเก้า ที่ต้องคำนึงถึงเรื่องปากท้อง ให้ใช้แนวทางสัมมาชีพชุมชนไม่เบียดเบียนใคร นำร่องชาวบ้านหันมาเตรียมความพร้อมพัฒนาสินค้า โดยยึดหลักแนวเศรษฐกิจพอเพียงเชิงคุณภาพ มาตรฐานตรงตามความต้องการของตลาด ยึดภูมิปัญญาที่สืบทอดจากบรรพบุรุษมาต่อยอดผลผลิต หวังยกระดับเป็นผู้ประกอบการโอท็อประดับจังหวัดและพัฒนาสินค้าเข้าสู่ตลาดออนไลน์ ส่งผลยอดผลผลิตเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่า สินค้าบางอย่างของชุมชนแม้ว่าจะขายดีในพื้นที่แล้วก็ตาม แต่จะหยุดพัฒนาไม่ได้ เพราะถ้าหยุดพัฒนาเมื่อไหร่จะมีคู่แข่งตามมาทันที จึงต้องพัฒนาควบคู่กันไปกับการผลิต นอกจากรักษามาตรฐานแล้วยังคงต้องต่อยอดยกระดับเข้าสู่ระดับสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วย สำหรับการสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนากลุ่มอาชีพตามแนวทางสัมมาชีพชุมชน เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพให้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปนั้น จะสอนทั้งการออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ รวมถึงการทดสอบตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ และกระบวนการขอรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์องค์การอาหารและยาหรือ อย และมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือมผช ซึ่งมีชาวบ้านกลุ่มต่างๆที่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้า เช่นหมึกสายแดดเดียวเคี้ยวหนึบพริกแกงเครื่องปรุงครบรสชาติ สบู่สมุนไพรใส่ใจผิวพรรณ และสินค้าหลากชนิดที่ถ่ายทอดจากภูมิปัญญาฝีมืองานประดิษฐ์ที่พร้อมพัฒนายกระดับคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อเพิ่มลู่ทางการขายช่วงชิงตลาดสินค้า
ช่วงนี้ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุสองขวบถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ สองพัน บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สอง ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สอง รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง และ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า อยากให้บุตรหลานเป็นคนดีมีความรู้ควบคู่คุณธรรมต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ด สาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป ห้าร้อย เมตร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่หนึ่งที่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อาชีพนะคะ เป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาด ตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ ขับขี่ยานยนต์ การขายทอดตลาด เจียระไนเพชรพลอย งานเสริมสวย งานทอผ้าด้วยมือนะคะ แล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมือ งานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ย สิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขิน เครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะ เป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะ เครื่องถม การทำเงินทองนาค การทำร่ม การทำลงหิน ตุ๊กตา ทำบาตร ทำผ้าด้วยมือ พระพุทธรูป ทำร่ม นายหน้าตัวแทน นวดแผนไทย มวลบุรี เห็นไหมคะ เรายังเก็บไว้เลย มัคคุเทศก์ งานเร่ขายสินค้า งานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะ แล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหม งานเลขานุการ งานบริการทางกฎหมาย สิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้ เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทย อย่างเช่น ถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพระพุทธรูป พระพุทธรูปของอะไรคะ พระพุทธรูปของของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตา แต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะ ท่านหลับตา ท่านจะเหมือนกับทำสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกัน พระพุทธรูปยังแตกต่างกัน เหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวน เพราะอะไรคะ เพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคง ถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยง ช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้ เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกัน เขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น อาชีพของการอะไรคะ นวดแผนไทย มักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแฝงนวดแผนไทย การนวดสปามีเอาทางทางทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสาน แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะ ถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเลยทั้งหลาย และในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวน ถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่พระที่เขาพระนครคีรี มีเพราะอะไรคะ เพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมา ซึ่งใครก็เล่าไม่ได้ เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทย มัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไง อันนี้แหละค่ะ เป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจ เร่ขายสินค้าก็เหมือนกัน ต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้น ถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ ยี่สิบเจ็ด อาชีพไว้ แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะ เราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่สอง บัญชีที่สองเนี่ยนะคะจะมีเพียงสามอาชีพแต่สามอาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมดสิบประเทศ สิบประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน อี อี ซี เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดอาชีพแปดอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ็ดบวกหนึ่งคำว่าเจ็ดบวกหนึ่งก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็นสิบอาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ยสามอาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง เอ็ม อาร์ เอ ระหว่างสิบประเทศก็คือ มีสามอาชีพหนึ่งเป็นบัญชีบัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐานหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของสิบอาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของสิบประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นสถาปัตย์ก่อนสถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหนรถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งสามสถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะ มีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพ ซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจน ดังนั้นและมีข้อตกลงของสิบประเทศ ซึ่งสิบประเทศยอมรับแล้ว แล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้งสามวิชาชีพ จึงกำหนดไว้ให้สิบประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้ แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจากสิบประเทศนี้ที่เป็น อี ซี นะคะ